ดีครับ สวัสดี สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องทุกท่านนะผมวันนี้เราก็จะทำการเอ่อ เขาเรียกว่าพามาดูขนุน วันนี้เราจะนำเสนอเป็นน้ำยาขนมจีนนะครับผม เป็นน้ำยาขนมจีนขนุนนะครับผมผสมกับเห็ด นะครับผมมีเห็ดนางฟ้า มีขนุนหัวใจหลักคือขนุนเนาะเคยเคยไหมครับ เคยแกงแบบว่าน้ำยาขนมจีนอ่าหัวปีไหมเออนะคล้ายๆกัน แต่นี่จะเราจะใส่ขนุนกัน แต่วันนี้ผมจะถ้าเราบอกไปว่าให้ใส่ขนุนเราจะงงใช่ไหมว่า ให้ใส่ขนุนแบบไหน ขนุนลูกยังไง อะไรยังไง มีเม็ดไหมอะไรยังไง เราจะมีคำถามมากมายเลย แต่วันนี้เราจะมาพามาดูขนุนว่า ขนุนแบบไหนที่จะสามารถเอาไปทำได้ คือข้างหลังนี้เป็นต้นขนุนนะผม เราสามารถขนุนเนี่ย เอาขนุนอ่อนที่ไม่มีเม็ดนะผมขนุนอ่อนที่ไม่มีเม็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลักษณะเป็นยังไงที่ว่ามันจะไม่มีเม็ดนะผมวันนี้ก็มาโชว์หน้านิดนึงนะครับผมว่าเอ่อเนื่องด้วยว่า กด YouTube ก็คือต้องมีการโชว์หน้าบ้าง ไม่งั้นก็จะทำการเขาเรียกว่า บล็อกนะครับผมหรือว่า เขาเรียกว่าของกฎของ YouTube เนี่ยเขาจะมีค่อนข้างที่จะแบบว่า ถ้าเราถ่ายทำโดยที่แบบว่าทำคลิปขึ้นมานะผมโดยที่ไม่มีรูปหน้าเลยเนี่ย โอกาสที่จะโดน เอ่อ YouTube เนี่ยทำการปิด จะมีมีค่อนข้างสูง เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นเราต้องให้ให้เห็น หน้าตาบ้างนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการดูว่าขนุนแบบไหนนะ ขนุนเนี่ยเราเก็บได้หมดเลย อย่างเช่นอย่างเงี้ย คือตอนนี้ยังไม่มีเม็ด เอาไปได้ แบบนี้ก็เอาไปได้ นะครับผม แบบนี้ก็เอาไปได้นะเอาไปได้คือเอาขนุนที่มันไม่มีเม็ดน่ะนะผมเราก็ไป ฟันต้มในในในหวดในซึงหม้อซึงของเรานะผมที่ว่านึ่งข้าวอ่ะต้มต้มไปเลยต้มไปทั้งเปลือกแหละเสร็จแล้วเราก็ทำการ ปอก เอาแต่ เอาแต่อ่าแหลมๆเนี่ยออกไปคือสุกแล้วแล้วก็ไปแช่น้ำแล้วเราก็มาทำการปอกแล้วไปปั่นหยาบๆเนื้อของเขาจะมีน้ำยาน่ะมันจะมีความแบบ เป็นสีออกม่วงๆอ่ะเนื้อเนื้อขนุนนะเออเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเนาะว่าทำอย่างไรก็คือสิ่งที่มาบอกเนี่ยคือผมไปทำโรงทานหม้อเบอร์ห้าสิบนะนะครับผมหมดแล้วก็แซ่บด้วย นะครับผมโอเคนะคะฝากอ่าช่องด้วยนะผมทุกสิ่งล้วนน่ายินดีก็ทำคลิปหลายช่องทางนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่าครับผมอ่าอันนี้น้ำยาที่เสร็จสมบูรณ์แล้วสีสันสวยงามไหมครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับว่าถ้าเราแกงไปแล้วสีสันไม่สวยงามเราจะทำการอ่าทำอย่างไรให้มันมีสีสวยงามคือการแต่งหน้าหรือว่าเรียกว่าผักชีโรยหน้านั่นเองนะผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าอาหารทุกอย่างถ้าสีสันไม่น่ากินมันก็ไม่ชวนเนาะอ่าวัตถุดิบของการทำน้ำยาขนมจีนขนุนเจเนี่ย ก็จะมีเห็ดนางฟ้า กระชาย อันนี้จะเป็นสูตรของคุณแม่เนาะเป็นสูตรที่แบบทำเยอะๆถ้าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไปมันจะเป็นสูตรโบราณนะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาป่าน้ำยากะทิที่เคยทำก่อนหน้านี้เป็นสูตรหนึ่งก็คือสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตรโบราณโบราณเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นสูตรที่อ่าอีกแบบหนึ่งเป็นสไตล์ก็อ่าโบราณผสมเอ่อ สมัยใหม่ อันนี้จะเป็นปลาเค็มใช้หัวกะทิใช้ผมใช้กะทิสดกะทิสดจะทำให้มีความหอมผมใช้ปลาเค็มนะครับผมแล้วก็ขนุนเราไปต้มนะผมผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วเราก็ไปต้มเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับอืม เสร็จแล้วเราก็ รอให้มันเปื่อย เราก็จะมาปั่นหยาบเนาะก็จะมีตะไคร้ด้วยนะครับผมมีกระชายมีตะไคร้แค่นั้นเองตะไคร้นี่เราจะทำการแบบ เขาเรียกว่าทุบๆแล้วก็มัดนะครับผมกระชายเราเอาไปปั่นนะครับผมสูตรนี้จะเอาไปปั่น ไปไปไปปั่นทั้งหมดเลยนะผมปั่นแบบให้มันละเอียดนะเออประมาณนี้ แล้วก็จะมีพริกแกงแดงสูตรทำพริกแกงอยู่ ใน YouTube เข้าไปติดตามได้ผมลงไว้แล้วสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามาอันนี้คุณแม่ก็จะใส่พริก สดลงไปปั่นนะครับผมอ่าอันนี้จะไปสูตรคุณแม่แล้วก็ใส่กะปิด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ไปทำโรงทานเนาะอืม ไปทำโรงทานเอ่อเคยลงเอ่อคลิปการท่องเที่ยวไปแล้วในเรื่องของการเอ่อทำบุญกับไหว้พระนะครับผมอันนั้น ก็มาอันนี้หม้อเบอร์ห้าสิบเนาะแล้วก็ใช้พริกแกงแดงลงไปพริกแดงสด กับบวกกับกะปิแล้วก็พริกแกงแดงลงไปปั่นนะครับผมให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้ปลาเค็มปลาเค็มเราจะไปทำการทอดก่อนการทอดจะทำให้รสชาติของปลาเค็มมีความอร่อยยิ่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้ ผมอาจจะทำกล้องคือถ่ายทำไม่ได้ smooth เนื่องจากว่ามันเป็นงานทำใหญ่เนาะ อ่าตะไคร้เราก็จะทำการทุบแล้วก็จะมัดแบบนี้นะครับผมประมาณนี้ผมก็จะใช้กล้องแบบเป็นช็อตๆช็อตๆแล้วก็มาประกอบอาจจะล่าช้าบ้าง อ่าเราจะเอาใช้เครื่องปั่นโถปั่นแบบหยาบๆก็ได้หรือจะตำถ้าการตำเราก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะครับผมประมาณนี้เพื่อไม่ให้มันลื่นกับครกนั่นเองคือตำง่ายขนุนเราก็ต้มเสร็จแล้วพอสุกเสร็จแล้วเราก็มาปอก นะผมแช่น้ำแล้วก็ปอกนี้เลย เอาแค่เปลือกออกแค่นั้นเองนะผมปาดเอาแค่เปลือกออกนะผม เห็ดนางฟ้าเราก็มาอ่ามีดผ่าครึ่งผ่าครึ่งหน่อยเครื่องมันจะทำงานไม่หนักเนาะเพราะเราทำปริมาณเยอะแล้วเราก็เอาเห็ดฟางเนี่ยมาปั่นหยาบผสมกับน้ำแล้วปั่นหยาบๆนะประมาณนี้คือไม่ต้องให้ละเอียดยิบคือละเอียดพอดีพอดีอ่ะการทำอาหารของเราเนี่ยผมจะมาเป็นแบบเหมือน guideline ให้เราเราอาจจะไปดัดแปลงสูตรของเราก็ได้แล้วแต่เรานะสูตรสูตรไม่ได้ตายตัวเอ่อแล้วรสชาติก็ไม่ตายตัวเนาะทางอีสานใต้เขาจะเน้นความนัวๆเค็มๆนะอ่าประมาณนี้ถ้าทางภาคกลางก็จะแบบแนวหวานเนาะทำนองนี้ เนี่ยพอเราได้ขนุนมาแล้วเราก็จะมาปั่นเหมือนกันปั่นเหมือนกับเอ่อเห็ด เห็ดนางฟ้าเลยเราสามารถใช้เห็ดฟางได้นะการทำน้ำยาขนมจีนน่ะย้ำเลยว่าทำผสมเห็ดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทำน้ำยาเห็ดล้วนๆหรือว่าเห็ดเราให้ทำค้างคืนอันนี้ผมทำค้างคืนทำเตรียมตอนเย็นนะพอตอนเช้าเราก็มาอุ่นอีกรอบนึง การที่จะไม่เสียคือต้มให้มันสุก สุกแล้ว อ่า แล้วเราก็รอให้เย็นหรือว่า เปิดฝานิดๆ อ่า คือ คืออย่าปิดสนิท แล้วก็ห้ามไปกวน ห้ามไปคนเด็ดขาด ไม่งั้นจะเสีย นี่คือเคล็ดลับนะผม เสร็จแล้วเราปั่นทุกอย่างเรียบร้อย เราเอาพริกแกงลงไป เอาหัวกะทิ เทหัวกะทิลงไป เคี่ยวกะทิให้แตกมัน แล้วเราเอาพริกแกงลงไปผัดให้มันมีความหอม ให้มันหอม เสร็จแล้วเรามาปั่นขนุนกันเนาะ เราก็จะปั่นหยาบๆนะ ประมาณนี้ เออ ปั่นเหมือนเห็ดนะผม เดี๋ยวสูตรผมจะลงไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่าง ส่วนอัตรา อัตราวัตถุดิบเนี่ยมัน มันกะไม่ได้นะ เพราะผมทำหม้อ หม้อใหญ่เนาะ คือเราทำกับข้าวเราทำตามสไตล์ของเรา การที่ผมมาทำคลิปน่ะ ในอาหารเจเนี่ย หนึ่งคือเป็นไดอารี่ของตัวเองเพื่อเก็บความทรงจำไว้ว่า บางทีเราลืมอาจจะลืมสูตร และสองก็คือเป็นการแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่าน เป็นการส่งเสริม อาจจะมีภาษาจีนบ้าง ภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาไทยบ้าง ขึ้นโชว์ เนื่องจากว่าผมอยากจะ ให้ผู้พิก เอ่อ บกพร่องทาง หู ซึ่งเขาไม่ได้ยิน แต่เขาสามารถเห็นด้วยตา เขาก็จะอ่านอักษรตามเรานะผม แต่ตอนนี้ภาษาไทยยังทำไม่ได้เนาะ จะทำได้แต่จีนกับนั่น เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลางานทำเยอะนะผม เราเอาพริกแกง เทหัวกะทิลงไป พอหัวกะทิแตกมัน ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอม เมื่อหอมเสร็จแล้ว ใส่กระชายลงไปเลย แล้วก็คนคนเหมือนในรูปนะผม คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันเดือด เมื่อมันเดือดเสร็จแล้วนะผม อ่า เมื่อเดือดเสร็จแล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อเดือดเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยเราคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผม อืม เราก็จะใช้เห็ดกัน เอาเห็ด ลงไปเท เอาขนุนลงไปเทเทเลย ขนุนเนี่ยเวลาแกงออกมามันจะมีความเป็นเนื้อออกสีม่วงๆอมชมพูชมพูนะ มันจะออกสีม่วงๆอมชมพูชมพู แล้วมันก็จะมีความนัว แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเลย หัวกะทิหางกะทิใส่ลงไปเลยนะครับผมประมาณนี้ อืม ถ้าน้ำยาของเราพอเราใส่ไปทุกอย่าง หัวกะทิหางกะทิลงไปเสร็จแล้ว ใส่ น้ำให้มันเดือดๆนะ ใส่ตะไคร้ลงไป ปรุงด้วยเลยซีอิ๊วขาว หนักเกลือ ย้ำว่าหนักเกลือ ใส่เกลือไปเลยครับผม ถ้าเป็นทัพพีสองทัพพีในคลิปนะ เพราะมันหม้อเบอร์ใหญ่หม้อเบอร์ห้าสิบ ผมจะใส่เกลือลงไปเยอะๆเลย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว อ่า ใส่ซีอิ๊วขาว อันนี้ถ้าคุณแม่จะใส่ใส่ฝาเขียวก็ได้ไปนิดนึงนะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้แค่ซีอิ๊วขาวกับเกลือแค่นั้น แล้วก็รสดีเจ หรือว่าผงชูรสเจ แค่นั้นจบ แม่ใช้แค่นี้ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็พอมันเดือดสุกแล้ว แล้วก็ฉีกใบมะกรูด เอ่อ แต่งโรยหน้าแค่นั้นเองนะผม ก็คือให้มันมีหน่อยแค่นั้น เออ แม่จะใช้ลักษณะประมาณแค่นี้นะผม เสร็จแล้วเคล็ดลับคือ น้ำยาขนมจีนที่ให้ดูเมื่อกี้สีมันซีดซีดมันโบมันโบน่ากิน เมื่อมันไม่น่ากินแล้วมันก็ไม่ชวนรับประทาน เมื่อไม่ชวนรับประทานเราทำไงผมตั้งกระทะลงไปเทน้ำมันพืชลงไปเทไปเยอะๆเลย อันนี้คือมันหม้อใหญ่ไงเทไปเยอะ ตักพริกแกงแดงลงไปผัดให้หอมกรุ่มๆให้หอมกรุ่มๆแต่ไม่ไหม้ ผัดไปเลย ผัดไปเลยเสร็จแล้วเราก็เอามาตักใส่โรยหน้าคอยดูนะมันจะเป็นอย่างไร มันก็จะมีความที่สวยงามและ perfect มากแชร์ลงไปเลยไหมอืม นี่คือเคล็ดลับของการแต่งหน้าให้มันดูสวยงามนะ ประมาณนี้ บางทีอ่า มันหม้อมันใหญ่กะไม่ถูกอะไรไม่ถูกอะไรยังไงยังไงก็จัดแบบนี้ครับผมทำแบบนี้เห็นไหมเพื่อพอสีสันที่มันสวยงามแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ต้ม ให้มันสุกพอสุกแล้วก็ ใกล้จะเย็นแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ไปนอน ห้ามคนห้ามไปยุ่งกับมันอะไรเด็ดขาดตื่นเช้ามาแล้วมาอุ่นแซ่บ ครับผมสีสันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ มันก็จะมีน้ำนัวๆนะผมพรุ่งนี้เช้าเรามาอุ่น มันก็จะยิ่งแบบข้นกว่านี้ มันก็จะนัวแล้วก็จะอร่อยนะครับผมหัวปีก็ทำได้ผมลงสูตรไปแล้วน้ำยาหัวปี มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามา ผมขอร่วมศึกษากับทุกท่าน ผมก็ทำอาหารไม่ได้เก่งอะไร แต่ขอมาร่วมศึกษากับพี่น้องทุกท่าน ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย ต้องอนุโมทนากับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ทานมังสวิรัติบางมื้อบางเวลาบางโอกาสหรือว่าทุกวันนะผมเป็นสิ่งที่ดี ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่น่ายินดีทั้งนั้น ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ